สวัสดีค่ะ อาจารย์แม่แห่งแม่มดออนไลน์นะคะ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับแม่มดไฟเบอร์พลัสสูตรเจ เป็นนวัตกรรมไฟเบอร์พรีไบโอติกใหม่มาพร้อมกับเบอร์รี่ ห้า สายพันธุ์ สารสกัดหลักๆที่ active ในแม่มดไฟเบอร์พลัสมีทั้งหมด สิบเจ็ด ชนิด ไม่มีน้ำตาลนะคะ มีไฟเบอร์พรีไบโอติกที่นิยมมาก เราเรียกว่าไซโลโอลิโกแซคคาไรด์ซึ่งเขาจะเป็นอาหารของแบคทีเรียชนิดดีในลำไส้ทำให้ร่างกายเราแข็งแรงขึ้น ช่วยให้ระบบภูมิคุ้มกันดีขึ้น ลดอาการท้องผูกและต้านมะเร็ง ไซเลียมฮัสที่มีอยู่ในซองนี้เป็นไฟเบอร์ที่พรีเมียมมาก ช่วยดักจับไขมันใหม่ที่จะเข้าเข้าไปในมื้ออาหาร แล้วก็ช่วยขับไขมันเก่าที่สะสมอยู่ในร่างกายออก ผงสับปะรด ช่วยลดอาการท้องผูกลดอาการอืดแน่นท้อง แล้วก็อย่างหนึ่งนะช่วยให้เลือดลมไหลเวียนดีขึ้นด้วย mix berry คือการรวมเอาเบอร์รี่ห้าสายพันธุ์มาไว้ด้วยกันอยู่ในซองเนี้ย มีวิตามินเยอะมาก ช่วยต้านความเสื่อมของร่างกาย ช่วยบำรุงร่างกาย กีวีก็เป็นใยอาหารชั้นดีเลย ช่วยลดน้ำหนักได้ด้วย ป้องกันความเสื่อมของเซลล์นะ ช่วยชะลอวัย มีเบต้ากลูแคนนะ เด็กและก็ผู้สูงอายุและควรต้องกินเป็นอย่างยิ่งเลย เขาจะช่วยให้ระบบภูมิคุ้มกันนะดีขึ้น เป็นการที่ช่วยสร้างภูมิคุ้มกันตั้งแต่ต้นกำเนิดของการสร้างภูมิคุ้มกันเลยแล้วสารสกัดจากส้มแขก มีฤทธิ์เป็นยาระบายอ่อนๆ เขาจะช่วยเผาผลาญไขมันเก่าที่สะสม แล้วก็ดักจับไขมันใหม่ที่จะเข้าไป มีชาเขียวอีก ช่วยลดน้ำหนัก เรายังมีอัลฟัลฟาที่ช่วยในเรื่องของระบบภูมิคุ้มกันเนี่ยนะ ช่วยลดน้ำตาลในเลือดได้ และที่สำคัญ ปรับสมดุลโลหิต ใครที่มีปัญหาเรื่องความดันโลหิตสูง กินได้เลยมะขามป้อมมีวิตามินซีสูงมาก ช่วยเรื่องระบบภูมิคุ้มกัน แล้วก็ช่วยเรื่องผิว แครอทก็ช่วยเรื่องบำรุงสายตา แล้วก็ช่วยเรื่องผิวพรรณด้วย ยังมีบรอกโคลีที่ช่วยป้องกันการเกิดโรคหัวใจ แล้วก็โรคความดันโลหิตสูงอีก เป็นสิวจากฮอร์โมนใช่ไหม มี zinc ที่ช่วยปรับสมดุลฮอร์โมน เพราะนั้นสิวหาย ผิวสวย เป็นน้ำผักและผลไม้ที่เทียบเท่ากับการกินผักและผลไม้เกือบ ห้ากิโล เพราะนั้นนะเด็กและผู้สูงอายุกินได้ ถ้าต้องการควบคุมอาหารทานหนึ่งซองก่อนอาหารมื้อเย็น ต้องการปรับสมดุลเรื่องระบบการขับถ่าย ลดอาการท้องผูกท้องอืดท้องแน่นท้องเฟ้อ ทานหนึ่งซองก่อนนอน ผสมกับน้ำเย็นแค่หนึ่งซอง เช้ามาเป็นนาฬิกาปลุกเป๊ะ ถ้าต้องการข้อมูลเพิ่มเติมไม่มดอะไรทุกคนที่แชร์คลิปนี้นะ หรือทักอาจารย์แม่มาได้ ยินดีให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ